ก็สวัสดีครับน้าๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Reel Steez Fishing นะครับ วันนี้เราก็จะมา ตีหมายกระสูบนะครับ ขึ้นมาเป็น ประตูน้ำนะครับเนี่ย ต้องเดินเลาะขอบนี้ไปนะครับขอบปูน เดี๋ยวไปตามตัวครับว่าจะมีตัวไหมนะฮะ โอ้น้ำลงสวยมากเลย วันนี้ผม ไม่รู้ว่ากล้องมันจะทนได้นานแค่ไหนครับ อากาศมันร้อนนะ สวยก็เลยโอ้มีคนตีอยู่ ข้างหน้าเลย ลงตรงนี้ได้ หาทางลง หาทางลง โอ้ยกัดไม่โดน <laughs> กัดไม่โดนฮะมีตัว มันอยู่แถวนี้แล้วครับมันอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ตรงป่าหญ้านะ อยู่ตรงขอบปูนเลยนะ ตีแล้วปล่อยเหยื่อตกลงไปนี่นะ มันรอดักลูกปลาอยู่ เรียบร้อย หนึ่งแต้ม ครับปล่อยน้องปล่อยน้อง กำลังงงอยู่ เดี๋ยวไปละ โอเคไปแล้วครับ ตกต่อเลย ตอนนี้เราเป็นดีคอนแทคลองดู โดนไหม โอ้ เบากันเยอะเลยว่ะ โดดน้ำด้วย เดี๋ยวนะ ใช้ตัวใหญ่ละ น้ำมันแรงโคตรๆเลยตรงนี้ จะใช้เป้าใหญ่นะ ใช้เป็นไซส์5น่าจะ ได้ตัวบ้างนะ หวังว่านะเป้าใหญ่ขึ้น น้ำหนักดีครับตัวนี้เดี๋ยวลองตีไปดู <laughs> โอ้ยได้แต่ มากำเดียวได้เลย เดี๋ยวนะดูนะ ดูนะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ไซโลไซโล โอ้ ว้าวโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ตัวแรกโอ้โหเข้ามาแป๊บเดียวนะฮะโดนเลย เขาใช้ปลั๊กตัวใหญ่นะน่าจะ7 เซนแล้ว เฮียตัวโคตรใหญ่ เรียบร้อยโดนแล้ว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  อ้าวโดนแล้วครับ โอ้โหมาแล้วไซส์ไม่โตไซส์ไม่โตแต่มันนะมันมือ นี่ครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าตัวที่สองตัวที่สอง มาแล้วเต็มเต็ม จะจับก็เสียวเว้ย จะพอเกี่ยวมือ โอเค โอ้ย จะขาดละ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห โอเคครับผม ตัวที่สอง จับปลาก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยน้องนะครับ ตัวนี้ไซส์ไม่โตนะไม่เก็บนะครับก็เอาปล่อยนะฮะ ไป ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันอีกไม้นะครับนี่น้องเขาได้ตัวแล้ว กำลังมาพร้อมผมเลยครับผมมัวแต่มัดสายเบ็ดนะ น้องเขาได้ตัวแล้วดูเลย โอ้ไฟดีเลยฮะสวยสวยสวย นะฮะ ถึงตาผมแล้วผมต้องไปเอาละ มันขึ้นในป่าหญ้านะฮะ ตรงนู้นอะ โอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะโอ้โหตัวใหญ่ด้วยโอ้ นี่โดนแล้ว ใช้เหยื่ออะไรวะเนี่ย น้องเขาโดนนะ โอ้ โหไซใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเดี๋ยวเขาถ่ายรูป โอ้ สุดยอดเลย ยังไม่โดนเลยนะครับฝั่งนี้ เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับผม <laughs> ในที่สุด เราก็โดน นี่เอาบ้างเอาบ้าง ไซส์กำลังดีครับไม่ไซส์กำลังโต แพ้ปลักสีแดงเลย น้องเขาก็ปลักสีแดงนะ ไซส์กำลังดีเลยประมาณ3-4 3-4 ขีดครับ แต่ไม่เห็นนะเดี๋ยว ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ในที่สุดก็โดนจนได้ ไปมาสองที่นะกำลังโดนตัวใหญ่นะ โดนในตัวเล็ก โอเคครับ ร้อยน้องตาใส กลับบ้าน ก็กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมา ทำการแจกเหยื่อนะครับ เป็น ไมโครสปูลปลื้มนะครับสองตัวนะครับ ตามที่คลิปที่ EP ที่ 15 นะครับ ได้ เล่นกิจกรรมนะครับ ตอบคำถามกันนะครับ ก็เฉลยก็คือ ปลาที่ผมตกได้ในคลิปนี้ก็มีอยู่ 3 ตัวนะครับ โอเคครับคำตอบง่ายๆนะฮะแล้วก็ จะมาสุ่มนะฮะ เป็นโปรแกรมสุ่มนะครับ ผู้ที่ ตอบถูกนะครับ ก็มีอยู่ 8 ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่เรียงตาม ที่ตอบมาเลยครับ ก็มีอยู่ 8 ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เป็นบันทึกวิดีโอไว้นะครับ บันทึกแคปหน้าจอไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ตอนที่ เรา ในวิดีโอนะฮะว่า เนี่ยเราทำการสุ่มแล้วก็จะได้รู้ครับว่าใครเป็นคนได้นะครับ โอเค ตอนนี้คือมันเริ่มบันทึกแล้วนะครับ โอเค ผมจะกดแล้วนะฮะ นี่นะฮะ8ท่านนะครับ 8 ช่องนะฮะ โอเค พร้อมแล้วก็เริ่มนะฮะ 3 4 5 6 7 8 โอเค คนที่ได้ก็คือ เลข 8 นะครับนักเก๋นะฮะ เก๋ฟิชชิ่งครับ โอเค ยินดีด้วยครับผม ก็เดี๋ยวก็ผมจะติดต่อกลับไปใน แชทที่เขาตอบคำถามนะครับ โอเคครับ ก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Reel Steez Fishing นะครับสำหรับคนที่มาดูใหม่ก็ กดเปิดกระดิ่งนะครับ เปิดรับการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ EP หน้าจะเป็น ตกปลาอะไรก็ติดตามชมได้นะครับ มีแจกเหยื่อแน่นอนนะฮะ รอติดตามกันได้เลยครับผมนะครับ สวัสดีครับ